ค่ะเจริญธรรมสำนึกดีนะคะ วันนี้เรามาที่ฐานขยะนะคะ ศูนย์เรียนรู้สุขภาพพึ่งตนตามแนวสกิจพอเพียงสวนป่านาบุญอำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารนะคะ วันนี้เป็นค่ายสุขภาพของแพทย์วิถีธรรมนะคะ จัดขึ้นเป็นวันที่ 5 ของค่ายแล้วนะคะ ซึ่ง เราก็จะมาดูว่าในกิจกรรมเนี่ยในแต่ละวันพี่น้องเราที่มาร่วมเข้าค่ายเนี่ยไม่ได้เพียงแค่เรียนรู้ในเรื่องของสุขภาพเพียงอย่างเดียวนะคะ แต่เรายังทำในเรื่องของสามอาชีพกู้ชาติด้วยนะคะมาดูกันนะคะนี่เป็นฐานขยะนะคะ เห็นไหมคะว่าตอนนี้กิจกรรมกำลังเริ่มขึ้นอยู่นะคะ โดยพี่หมวยนะคะ ก็เป็นจิตอาสาที่มาให้องค์ความรู้ในเรื่องของการทำขยะว่าทำไมเราถึงต้องดูแลในเรื่องของขยะ แล้วทำไมขยะถึงมีความสำคัญนะคะ แล้วเดี๋ยวสักครู่เราจะมาสัมภาษณ์พี่หมวยกับคนที่เขามาเรียนรู้ในเรื่องของขยะนะคะ ว่าได้ประโยชน์อะไรจากการเรียนรู้ในครั้งนี้นะคะค่ะพี่หมวยรบกวนสัมภาษณ์ได้ไหมคะเจริญธรรมค่ะค่ะไม่ทราบว่าพี่หมวยเห็นความสำคัญอะไรของฐานขยะถึงได้แบบว่ายอมที่จะมาให้ความรู้กับพี่น้องในค่ายอะค่ะ
ก็เห็นความสำคัญตรงที่ว่าค่ายนี้เป็นค่ายสุขภาพใช่ไหมฮะแล้วเรื่องสุขภาพเนี่ยมันก็ทุกวันนี้
ค่ะ
เป็นโรคภัยที่มาจากสิ่งแวดล้อมค่อนข้างเยอะมาจากสารเคมีมาจากขยะที่ทุกคนทิ้งกัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เห็นความสำคัญตรงที่ว่าถ้าไม่ให้ความรู้เขาตรงนี้เนี่ยมันเป็นการที่ ยังแก้ปัญหาไม่ตรงกับต้นเหตุนะคะ
อืม
ถือว่าส่วนนี้เป็นส่วนสำคัญอย่างฐานงานนี้เป็นฐานงานที่ทุกคนจะต้องมีขยะอยู่แล้วถูกไหมคะมีขยะออกนอกตัวเราก็คิดว่าอย่างน้อยเขาได้ความรู้ตรงนี้เนี่ยเขาไม่ได้ทำตรงนี้เขาไปใช้ในชีวิตประจำวันเขาได้แล้วก็ไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมต่างๆได้อะค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะก็คือเหมือนกับว่าแม้ว่าเขาจะจบไปจากค่ายเขาก็ยังได้ความรู้อันนี้กลับไป
ยังได้
ปฏิบัติต่อที่บ้านได้อย่างต่อเนื่องใช่ไหมคะแล้วคราวนี้เนี่ยอยากรู้ว่าพี่น้องที่มาร่วมกันเนี่ยค่ะความรู้สึกของเขาเนี่ยที่เราได้ให้ความรู้ไปแล้วมีหลายๆคนเขาเปลี่ยนแนวคิดอะไรบ้างไหมคะ
ใช่ ค่ะ ก็เปลี่ยนจากที่เขาบอกไม่เคยรู้เลยเขาก็จะมีอย่างนี้ด้วยเหรอโอ้เดี๋ยวกลับบ้านไปเขาจะไปแยกนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ได้ตระหนักถึงเพื่อนร่วมโลก
อืม อืม ค่ะ
ว่า เขาไม่แค่ทำขยะเกิดขึ้นกับตัวเองเท่านั้นมันยังส่งผลกับคนอื่นอีกเพราะนั้นการที่เขามาฝึกตรงนี้มันได้กับตัวเขาเองแล้วก็ได้กับเพื่อนร่วมโลกด้วยอะค่ะ
อืม อืมค่ะโอเคค่ะขอบคุณพี่หมวยมากเลยค่ะค่ะเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์นะคะพี่น้องที่ เป็นฝ่ายปฏิบัติก่อนเลยนะคะต้องลงมือแยกขยะเองนะคะเดี๋ยวถามคุณพี่ท่านนี้เลยนะคะค่ะรบกวนถามนิดนึงนะคะ ไม่เป็นไรค่ะความรู้สึกที่มันต้องมานั่งล้างขยะนะคะเป็นยังไงคะนิดหน่อยก็ได้ค่ะ
ปกติเราเล่นบทบาทของเป็นผู้ทิ้งอย่างเดียว
ค่ะ
แต่พอลงมาทำเองแล้วทีนี้ก็รู้แล้วสำนึกแล้วค่ะ
ค่ะ
คำนี้ชัดเจนไหมคะ
อ๋อค่ะ
เพราะถ้าเราไม่เคยเพราะในชีวิตไม่เคยนั่งตำแหน่งนี้เลยจิตละเอียดมากขึ้นใช่
อืมอืม แล้ว ค่ะอ๋อค่ะ
แล้วเป็นการปฏิบัติธรรมจริงๆอย่างที่เขาว่า
และ ก็คือว่าเหมือนกับว่าพอเราได้ลงมือปฏิบัติเองเราเข้าใจมากขึ้นใช่ไหมคะว่าความสำคัญคืออะไร
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วสิ่งที่พี่ได้จากการที่ต้องมานั่งลงมือทำเองเนี่ยคืออะไรอะคะ
คือต่อไปก็จะมีสำนึกในการใช้ขยะแยกขยะทิ้งขยะ
อืมอือฮึค่ะแล้วสิ่งที่พี่หมวยบอกเราหรือว่าสิ่งที่พี่หมวยให้ข้อมูลอย่างเงี้ยค่ะเคยทราบมาก่อนไหมอะคะ
ค่ะแล้วก็จะ ก็เคยทราบแต่เหมือนฟังแล้วผ่านๆไม่ได้ปฏิบัติจริงแต่วันนี้พอมาทำเราเข้าใจแล้วค่ะ
อืมอืมอืม อืมค่ะ
ควรจะทิ้งขยะสกปรกแยกให้เป็นขยะที่ต้องทิ้งจริงๆน้อยที่สุดแล้วขยะที่ใช้ได้ควรรีไซเคิลกลับมา
ค่ะ อา ค่ะโอเคค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะรบกวนถามนิดนึงค่ะปกติเรา ทำการแยกขยะแบบนี้ที่บ้านอยู่แล้วหรือเปล่าคะ
ทำอยู่แล้วครับทำอยู่แล้วเพราะว่าเคยไปอบรมที่สันติอโศกมา
ค่ะ อืมค่ะ
ในการคัดแยกขยะอะไรเงี้ยก็ซักก็ทำความสะอาดแล้วก็ผึ่งลมผึ่งแดดอะไรไว้ฮะ
ค่ะ อืมค่ะแล้วคราวนี้มันถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เรื่องอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่ยุ่งยากไหมคะสำหรับการที่ต้องมานั่งทำนั่งแยกอะค่ะ
ที่จริงมันก็ไม่ยุ่งยากฮะเพราะว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัวเป็นเรื่องที่มันอยู่ในชีวิตประจำวันของเราอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าบางทีเราไปซื้อของไปซื้ออะไรมาอย่างเงี้ยถุงพลาสติกเขาก็ใส่
อือฮึค่ะ
กับข้าวกับอะไรให้เรามาอย่างนี้นะ
ค่ะค่ะ
ที่จริง มันเป็นการเพิ่มภาระ <laughs> หรือเป็นการเพิ่มมลภาวะ
อืม
บางคนเขาไม่รู้วิธีจัดการอะไรเงี้ยก็อาจจะไปเผา
ค่ะ อืม
ไปทิ้งเรี่ยราดอะไรเงี้ยมันก็เป็นมลภาวะ
ค่ะ อืม
กับโลกกับประเทศของเราอะไรอย่างงี้นะฮะ
ค่ะสุดท้ายมันก็จะวนกลับมาหาเราเหมือนเดิม
ใช่สุดท้ายบางทีเขาไปเผาไปอะไรบางทีเกิดมลภาวะมา
ค่ะ
บางคนไปสูดไปดมไปอะไรเข้ามันก็อาจจะเกิดโรคภัยเกิดอะไรได้นะฮะ
อืมค่ะค่ะโอเคขอบพระคุณมากค่ะ ค่ะเนี่ยแหละค่ะก็เป็นอีกฐานงานหนึ่งนะคะที่เราก็ถือว่ามีความสำคัญเพราะว่าตราบใดที่สิ่งแวดล้อมไม่ดีแม้ว่าเราจะสุขภาพดีก็ตามแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยสิ่งแวดล้อมเหล่านั้นเนี่ยก็จะกลับมาทำให้คุณก่อเกิดโรคเพราะฉะนั้นเนี่ยฐานขยะก็เป็นอีกฐานหนึ่งนะคะที่พี่น้องที่มาเข้าค่ายสุขภาพแพทย์วิถีธรรมก็จะได้เรียนรู้ในการแยกขยะให้เป็นเพื่อที่ว่าเขาจะได้นำสิ่งเหล่านั้นเนี่ยกลับไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้นะคะและที่สำคัญ ขยะก็เป็นอีกหนึ่งในสามอาชีพกู้ชาตินะคะที่พ่อครูสมณโพธิรักษ์นะคะได้ให้เอาไว้กับพวกเราชาวบุญนิยมทุกๆคนแล้วก็ทางแพทย์วิถีธรรมเองก็ขอสนองตอบนโยบายนะคะด้วยการที่นำองค์ความรู้นี้เผยแพร่ไปให้กับผู้ที่สนใจแล้วก็ผู้คนที่มีโอกาสได้มาเข้าค่ายแพทย์วิถีธรรมนะคะเพราะอย่างไรเสียเรื่องสุขภาพกับเรื่องสิ่งแวดล้อมก็เป็นเรื่องเดียวกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงค่ะเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
ไม่ใช่ลำธารมันเป็นลำตะคองเลยลำคลองสูง